นี่นี่พี่น้องน้ำข้นๆเนี่ย เทไปเลย อือหือ นี่นี่ อือหือใส่ก่อนเลยเนี่ยไข่ต้ม อืม ใส่คำใหญ่ๆเลยเนี่ย อืม อืม สวัสดีครับกับสวัสดีพี่น้องสู่กูสู่คนครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วครับผมกับช่องครอบครัว Art Nandee อยู่กับผมบักหำอาร์ตผู้เก่าผู้เดิมนะครับผม นี่พี่น้องวันนี้เรามีนี่ มีกรอบพี่น้องกับไข่ต้มพี่น้องมีกรอบสามก้อนกับไข่ต้มสามหน่วยพี่น้อง แล้วก็ น้ำราดหน้าพี่น้อง แม่นแล้วครับผมมื้อนี้เฮาสิมากินราดหน้า มีกรอบสามก้อนพี่น้องกับไข่ต้มสามหน่วยพี่น้อง นี่นี่พี่น้องน้ำข้นๆเนี่ย เทไปเลย อือหือ นี่นี่ อือหือ ขอวางไว้ทางนี้นะครับผม นี่นี่พี่น้อง ตอนหมูเน้นๆเลยเนี่ย อืม มาบัดนี้พี่น้องมามาปรุงรสก่อนนะครับผม อันนี้น้ำตาลพี่น้อง นี่ใส่ไป แล้วแต่เลยครับผมผู้ใดมักหวานมักเค็ม ก็แล้วแต่เพิ่นเลย อืม น้ำตาลหวานจริงๆ อันนี้บักพริกแล้วครับผม บักพริกใส่ส่ำนี้พอ บักพริกผู้เฒ่าตำพี่น้องเผ็ด <laughs> น้ำปลา น้ำปลานี่ยี่ห้อหยังก็ได้แล้วพี่น้อง ส่ำนี้พอ มาบัดนี้พี่น้อง ลงมือซอยกันเลยพี่น้องก่อนสิซอยคนก่อนเด้อครับพี่น้อง <laughs> อืม นี่พี่น้อง สามก้อนแน่นๆเลยเนี่ย กับไข่ต้มสามหน่วยพี่น้อง อืม เขากันว่าอาหารยักษ์พี่น้อง <laughs> อาหารยักษ์ คนเข้าไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวทางหนึ่งเผ็ดทางหนึ่งเค็มทางหนึ่งหวาน <laughs> หามันบ่เข้ากัน มามาพี่น้องกินนำกันครับผมจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บักหำอาร์ตนำเด้อครับผม จังสิมีกำลังใจมาหาแนวมาสู่พี่สู่น้องกินนะครับผม มามาพี่น้องกินนำกันครับผม ใส่ก่อนเลยเนี่ยไข่ต้ม อืม โอ้อยากกินหลายมือแล้วพี่น้องร้านนะ อืม อืม กรอบแห้งเลยพี่น้อง อืม มามาพี่น้องกินนำกันครับผม อืม อืม อันนี้มีกรอบเสือเอาด้วยครับผม ไม่ได้ทอดเองหรอกพี่น้องมีกรอบ แต่ว่าน้ำราดหน้านี่เฮ็ดเอง แซ่บบักคัก อืม ใส่คำใหญ่ๆเลยเนี่ย อืม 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 สมใจอยากเลยบัดนี้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บักหำอาร์ตนำเด้อพี่น้อง อืม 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 สมใจอยากอยากมาโดนพี่น้อง บ่ผิดหวังเลย <laughs> อืม หมูนี่นุ่มแห้งพี่น้อง ยำเข้าไปบ่มีติดบ่มีหยังเลยนุ่มมากเลย อันนี้เป็นยอด ยอดผักคะน้าเด้อพี่น้อง อืม อืม โอ้นุ่มแห้งหมู แต่ว่าบ่ได้ใส่ผง บ่ได้ใส่ผงให้มันนุ่มเลยพี่น้อง ผงหมักนุ่ม อันนี้หมักใส่ไข่ใส่ปรุงธรรมดาเลยพี่น้อง เลยเริ่มฝืดแล้วบัดเนี่ย <laughs> เริ่มอิ่มแล้วเลยบัดเนี่ยพี่น้อง อืม โอ้ใส่บักพริกแค่ปลายซ้อน เผ็ดแห้งพี่น้อง แต่ว่าบ่เผ็ดปานใดดอกแต่ว่าเผ็ดมีความรู้สึกว่าเผ็ด ขนาดบ่ได้ใส่หลายเลยเว้ย พริกผู้เฒ่าตำพี่น้องเผ็ดเผ็ด โอ้ อิ่มแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องกินบ่เบิดซ้ำเนี่ย เหลือนิดเดียวเนี่ย ยัดบ่ลงแล้วบัดนี้พี่น้อง จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บักหำอาร์ตด้วยนะครับผม อยู่ในช่องครอบครัว Art Nandee จังใดคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ